Retropolitics ในการเมืองมีเรื่องมีราว
ไปทะเลเจอฉลาม นะไปสภาเจอเฉลิมเป้าหมายของท่านนี่ท่านพูดตรงๆเลยว่าท่านอยากเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
ถ้าให้อาจารย์มองย้อนกลับไปในการเมืองไทยร่วมสมัยเนี่ย คุณเฉลิมนี่จัดว่าเป็นตัวละครประเภทไหนครับ
ดาวฤกษ์ นะฮะ แต่ท่านเริ่มประเดิมการเมืองด้วยการสอบตกนะ นะแล้วจากนั้นมาก็มาอยู่พรรค ประชาธิปัตย์ ได้รับเลือกในนามพรรคประชาธิปัตย์ครั้งหนึ่งแล้วก็ออกมาตั้งพรรคมวลชน นะแล้วก็ อะไรนะแสดงก็จะจะเรียกว่า ปาฏิหาริย์ก็ได้ ก็คือ มีสามเสียง แต่ได้เป็น ได้เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเป็นได้เป็นรัฐมนตรี นะ เพราะว่า ไปทะเลเจอฉลาม นะไปสภาเจอเฉลิม <laughs> ตรงนี้นะ
อะไรที่ทำให้นายตำรวจชั้นยศไม่ได้สูงมาก แต่สามารถประสบความสำเร็จทางการเมืองจนกลายเป็นแบบคนที่เป็นสัญลักษณ์ของการเมืองไทยในช่วงเวลาหนึ่งได้ด้วยอาจารย์มองยังไงครับ
ผมมองว่า น่าจะเป็นคนที่ มีข้อมูลเยอะ เป็นคนซึ่งอาจจะ เป็นตำรวจสืบสวนมาก่อนหรือเปล่านะฮะเก็บข้อมูลข้อมูลไว้ เรียกว่า สมัยที่ผมเคยเห็นท่านนะ ใครขึ้นมานี่ท่านสามารถคล้ายๆชี้จุดอ่อนเขาหรือว่าอะไรที่เขาเคยไปเผลอทำอะไรไว้เนี่ยนะขึ้นมาเนี่ยได้เกือบ เกือบทุกคนนะ นะเพราะนั้นผมมองดูว่าในบรรดานักการเมืองใหญ่ๆเนี่ย ไม่อยากเห็นคุณเฉลิมอยู่ฝ่ายตรงข้าม
ในครั้งหนึ่งยุครัฐบาลพลเอกชาติชายชุนวันตอนนั้นน้าชาติเนี่ย มีปัญหากับทางทหาร
ครับ
ทหารเขาบอกให้ปลดคุณเฉลิมออก
อ่า
แต่น้าชาติก็ไม่ปลดแต่ไปย้ายกระทรวงแทน
ฮะ
ทำไมน้าชาติเลือกจะเก็บคุณเฉลิมแล้วไปทะเลาะกับทหารครับ
ก็ต้องถามว่าทำไมณชาติถึงเอาคุณเฉลิมเข้ามาทั้งๆที่มีลูกพรรคแค่สามคนเนี่ย ก็เพราะท่านเห็นว่า ปล่อยคุณเฉลิมไปอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับท่านเนี่ย นะ คุณเฉลิมอาจจะ ทำให้ท่าน เสียหายทางการเมืองก็ได้หรือว่าทำให้ท่านกลายเป็น โทษกลายเป็นคน พูดง่ายว่าพังแพ้การเมืองอ่ะ
อืม คือ เอาคนแบบเนี้ยอยู่ข้างตัวดีกว่า
ดีกว่า นะ
นี่คือความน่ากลัวของคุณเฉลิมด้วยไหมฮะถ้ามองมุมนั้น
อ่าเหมือนอย่างตอนนั้น คนในพรรคบางคนของพรรคมวลชนของท่านสามคนนะนะ ก็บอกเอ๊ะก็ถ้าเอาเฉลิมออกก็อยากเอาพรรคไว้ก็เอาเขาเข้าไปเป็น นะ คนผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าไม่ใช่เขาเอาคุณเฉลิมเป็น ถ้าไม่ได้คุณเฉลิมแล้ว คนอื่นก็ไม่เอาหรอก
อ๋อคือลูกพรรคบอกว่าตัดเฉพาะคุณเฉลิมแต่ให้เก็บที่เหลือไว้
อ่าก็เอาอ่าอ่าเสียไว้ไอ้สามเสียงไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก
ครับ
มันสำคัญตรงคุณเฉลิมนะ
ครับ
นะ เพราะคุณเฉลิมบางทีพูดอะไรก็ทำให้ คนฟังเนี่ยสะดุ้งอ่ะ
ผมบอกพี่น้อง ใครจะเป็นนายกผมไม่ทราบ แต่ถ้าชื่อรัฐมนตรีว่างใส่เหลิมไปสักคนนะนะ พี่น้องอย่าหัวเราะนะ ผมเอาจริงๆนะ
คุณเฉลิมเนี่ยถ้าไล่ดูตำแหน่งแล้วก็เคยเป็นทั้งช่วยมหาดไทยแต่ว่าวันหนึ่งคุณเฉลิมก็ก้าวมาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยได้สำเร็จในยุครัฐบาลคุณสมัคร
ครับ
ถ้าประเมินว่าจริงๆแกก็อยู่พรรคมวลชนของแกซึ่งเป็นพรรคเล็กๆจนกระทั่งวันหนึ่งถึงมาเข้าพรรคใหญ่อาจารย์มองว่าเส้นทางมัน มาจะจะได้ถึงขนาดนี้ไหมฮะถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ย
คือจริงๆท่านก็จะพยายามแต่รู้สึกว่า มันเติบโตยาก ก็คือว่าจากสามคนเนี่ยต่อมาก็เป็นห้าคนอะไรสนองเนี่ยนะเคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดตรงนั้น คราวนี้เป้าหมายของท่านนี่ท่านพูดตรงๆเลยว่าท่านอยากเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย ทีนี้การเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยมันต้องคุมพลพรรคที่ ที่เอ่อเรียกว่าเป็นปึกเป็นแผ่นกว้างขวางเป็นฐานใหญ่ แต่การที่เข้าไปอยู่พรรค ที่มันมีจำนวนที่คาดว่าใหญ่ก็อาจจะเป็นตัวแทนพรรคนั้นได้เพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งเนี่ย ก่อนหน้าที่จะมาร่วมหัวจมท้ายกับทางไทยรักไทยแถวนี้นะ ท่านเคยอยู่พรรคกิจสังคมนะ คุณมนตรีเป็นหัวหน้าพรรคท่านเป็นเลขาพรรค
ซึ่งในช่วงเวลาหนึ่งกิจสังคมก็ก็เป็นพรรคใหญ่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน
อ่าระดับกลาง ระดับยี่สิบกว่าคน นะแต่ท่านคงเห็นว่ามันโตกว่านั้นอีกไม่ได้ ก็มาเข้าตรง ตรงเนี้ยไทยรักไทย นะแล้วก็อยู่มาในรัฐบาลพลังประชาชน ซึ่งประกาศท่านประกาศเลย ว่าถ้าคุณสมัครแต่งตั้งท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยไม่ต้องตามตามตั้งไปเลยอืม
และก็ได้เป็นจริงๆครับ
แล้วท่านก็ได้เป็น อ่า แต่รู้แต่รู้สึกว่าพูดกันตรงๆนะยังไม่สมอยากเพราะเป็นแค่หกเดือนไงเนี่ย
ใน อ่าเพราะว่าคุณสมัครมีอันเป็นไปก่อนในในตอนนี้ที่ถูกปลดจากตำแหน่งครับ
ครับ อะไรตรงนั้นนะ ไม่ตอนนั้นผมมีความรู้สึกกันนะ ว่ากลุ่มพรรคไทยรักไทยเชื้อสายฝั่งประชาชนอะไรเนี่ย เขาหมุนเวียน เขาหมุนเวียนผลัดกันเป็น
ถ้าพูดถึงการอภิปรายในสภา คนจะนึกถึงคุณเฉลิมจนกระทั่งเป็นเป็นแม่แบบเลยอยากให้อาจารย์เล่าบรรยากาศในช่วงนั้นหน่อยครับว่า
คือจริงๆเนี่ยแต่ก่อนเนี้ย ในสภาเนี่ยนะ ดาวสภาที่คนติดตามมากที่สุดโดยเฉพาะเวลาที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ย คือคุณสมัครสุนทรเวช เรียกว่าคุณสมัครพูดตอนไหนแล้วก็ บางบ้านทะเลาะกันภรรยาอยากดูละครไม่ได้ต้องนะแล้วท่านจะเลือกพูดหลังเวลาข่าว
ซึ่งเป็น prime time สมัยนั้น
ถูกต้องตรงนี้นะ ต่อมาก็คุณเฉลิมเป็นฝ่ายค้านก็ พิสูจน์ให้เห็นว่าในเรื่องการพูดท่านก็ไม่แพ้ท่านสมัคร อ่าแล้วปรากฏว่าคนก็บอกว่าโอ้นี่ ในสภานี่คู่รักยม นะขอโทษนะฮะหลวงพ่อคูณยังติดใจเลย นะท่านเคยไปไหว้หลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณโอ้ยเป็นฝ่ายค้านนานๆนออะไรเงี้ยนะซึ่งท่านบอกไม่ใช่อยากเป็นรัฐบาลบ้าง เขาก็เรียกว่าสมัครสอง ท่านบอกไม่ใช่ผมสมัครไม่ผมรักเฉลิมหนึ่ง ถามว่าต่างกันตรงไหน สมัคร กับเฉลิมเนี่ยก็ต่างกันตรงที่คุณสมัครในเวลาพูดปากเปล่า แล้วมีคนบอกว่าแล้วมีคนตั้งข้อสังเกตเวลาพูดถึงตัวเลขไอ้นั่นเท่าไหร่ไอ้นี่เท่าไหร่เนี่ยพูดทีเดียวไม่ย้อนกลับ ถามว่าทำไมกลัวพูดไม่ซ้ำเก่า
อันนี้คือคนพูดถึงคุณสมัคร
แต่คุณ อ่าแต่คุณเฉลิมบอกเห็นของผมนี่ไม่ชัดเจน ผมเป็นคนพูดที่มีชาร์ตคนแรก
ผมเนี่ยไม่อยากขึ้นป้ายเพราะเขาไม่โค้ด แต่ไม่ขึ้นป้ายก็ไม่ได้ ท่านประธานเนี่ยเคยชมผม บอกไอ้หลานชายเก่งไว้อุตส่าห์ขึ้นป้าย ครั้งแรกในสภาป้ายขึ้นโดยร้อยตำรวจเอกเฉลิม คนก็ด่าโอ้ไอ้นี่มันเป็นครูมาอธิบายความเดี๋ยวนี้ผมดีใจ ผมไม่ฟ้องเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์
คือเอาชาร์ตมาเสนอประชากรเท่านั้นอ่าหนอดขึ้นตรงนี้พื้นที่เกษตรเท่านั้นขึ้นตรงนี้ตรงนี้เพราะฉะนั้นของผมนี่พิสูจน์ได้ว่าของจริงไม่ใช่โกหกไม่ไม่ใช่อะไรครับพูดคล่องปากไปอย่างนั้นน่ะนะตรงนี้เพราะฉะนั้นผมนี่เฉลิมหนึ่ง อืม
ในฐานะอาจารย์เป็นนักพูดอะไรที่ทำให้คุณเฉลิมโดดเด่นกว่านักพูดคนอื่นๆครับ
อ่าน้ำเสียงของท่านเนี่ยมันดูเดือดเร้าใจนะสำคัญที่สุดนะ ก็คือผมว่าท่านข้อมูลดี ข้อมูลท่านมัน ลึกซึ้งแบบชนิดที่เรานึกไม่ถึง ขอโทษนะ คนถูกอภิปรายบางทีต้องระวัง เอาข้อมูลนั้นมาเปิดเนี่ย เสียหายแน่นอนเลยอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นข้อมูลพื้นฐานอย่างหนึ่งแล้ววิธีการพูดจังหวะจากโคนเนี่ย ผมไม่ทราบเลยว่าท่านหาที่ไหนแต่เป็นหนึ่งในแนวหน้าของ ถ้าจะเรียกนักพูดด้วยกัน
<laughs>
มาถึงท่านทักษิณ ว่าผมเป็นพวก ถูกต้อง เอาคุณสาธิตเพิ่งรู้ ท่านเป็นนักเรียนร้อยรุ่นยี่สิบหก ผมสอบได้จากในสิบ อบรมสัมพราน ฝึกลานศรียนนท์ด้วยกัน ออกมาฝึกงานใกล้เคียงกันท่านฝึกพญาไทผมฝึกจักรวรรดิ ก็รู้จักกันไง ท่านสอบได้ที่หนึ่ง ผมจากสายประทวนสอบได้ที่ห้า ผมก็เลือกฝึกทุกโรงพักได้เพราะจักรวรรดิ ก็ใกล้กับกองปราบปรามสามยอด ก็รู้จักกันมาฮะ กินข้าวกันนับพันมื้อ ก็พวกตำรวจทหารมารักกันนะ อิจฉา เป็นพวกกันจริงๆแล้วที่นักข่าวเขาถามผม ว่าผมเป็นขี้ข้า ท่านทักษิณ ผมบอกหนูเพิ่งรู้เหรอลูก อาเป็นขี้ข้ามาตั้งนานแล้ว แล้วผมขู่ตรงไหน
จากความขัดแย้งล่าสุดกับคุณทักษิณมีหลายคนมองว่า คุณเฉลิมหรือว่าตระกูลอยู่บำรุงอาจจะปิดฉากแล้วอาจารย์มองยังไงครับ
ไม่หรอก เพราะว่าเขาเขาต้องเข้าใจกันได้ เพราะถ้าดูแล้วเนี่ยวันนี้มันเป็นความเข้าใจผิดกัน เข้าใจผิดกันในอะไรใน ในในสัมพันธภาพ คุณเฉลิมนี่ท่านก็มองคุณ ไม่ได้มองคุณ
คุณทักษิณ
ทักษิณเป็นเจ้านาย เพื่อน นะคนที่ท่านเคยช่วยเหลือมา
คุณเฉลิมเคยช่วยคุณทักษิณมา
เพื่อน คนที่เราเคยช่วยเหลือมา แต่ในขณะที่ท่านทักษิณอาจจะมอง ลูกพรรค พรรคที่เรา มีส่วนสร้างมา มองคนละอย่างไงเวลาพูดถึงกันในต่างๆอ่ะเห็นความสำคัญของอีกฝ่าย นะถ้าเพื่อนกันมีอะไรก็ต้องบอกกัน จะไม่ตั้งก็ต้องบอกไม่ตั้ง เฮ้ยขอนะงานนี้อะไรอย่างเงี้ยนะในขณะที่คนเป็น คิดว่าตัวเองเป็นเจ้านายเนี่ยค่อยบอกเมื่อไหร่ก็ได้ เราจะอย่างเงี้ยตรงเนี้ย นะเพราะนั้นก็คุณเฉลิมเองต้องไม่ลืมนะ ท่านอาจจะคิดว่าท่านยังพร้อมที่จะ มีบทบาทอยู่ หรือแม้กระทั่งท่านคิดว่าท่านไม่พร้อมเนี่ยท่านก็มีลูกหลานที่จะที่ที่จะดำเนินการต่อตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ถ้า ถ้าลดทิฐิกันลงนะ หรือมีโอกาสได้ทำความเข้าใจกันเนี่ยผมว่าเดี๋ยวก็รู้เรื่อง
ครั้งหนึ่งพลเอกชาติชายเคยตัดสินใจเอาคุณเฉลิมไว้ข้างตัวเพื่อความปลอดภัย คุณทักษิณต้องคิดแบบเดียวกันไหมครับ
ก็ไม่ทราบเพราะคนนี้ไม่ค่อยกลัวใครด้วยเหมือนกันนะแต่แต่ก็ ผมคิดว่า สิ่งที่คุณ เฉลิมทำเนี่ย ไม่ใช่ทิ้งบอมสะกิด นะครับฉันยังอยู่ อ่า
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ